ก็งานวันนี้นะคะก้อยก็ได้ร่วมกับนะคะโรงงานกว่าสามโรงงานนะคะพร้อมกับ ก้อยเนี่ยก็ได้เปิดตัวแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะถึงสามแบรนด์นะคะก็มีแบรนด์ Rosee Paris นะคะแบรนด์ Jolasun นะคะแล้วก็แบรนด์ Malasma นะคะที่มีร่วมทุนกับทางบอสอีกอีกท่านหนึ่งนะคะก็ และแบรนด์ Jolasun ก็ร่วมทุนกับทางบอสพลอยนะคะก็วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่เราก็ได้เขาเรียกอะไรครบรอบหนึ่งปีของแบรนด์น้ำค้างฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ครบรอบห้าปีของทาง โรงงานนะคะก็มีโอกาสได้ตอบแทนลูกค้าก็คือเชิญลูกค้าทั้งเจ้าของแบรนด์นะคะก็ มาร่วม Thank you Party กันในงานนี้นะคะแล้วก็เชิญแม่ทีมนะคะมาร่วมในงานนี้นะคะเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับแบรนด์ของเราแล้วก็โรงงานนะคะก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะคะบรรยากาศวันนี้ก็สนุกมากเดี๋ยวมีแจกรางวัลใหญ่ๆอีกหลายๆรางวัลเลยทั้งตั๋วไปกลับเกาหลีนะคะทั้งเอ่อ iPad นะคะโทรศัพท์มือถือนะคะก็ บรรยากาศในการก็ดีมากๆยังไงก็อยู่จนถึงจบงานนะคะยังไงรอลุ้นรางวัลใหญ่ไปกับเราค่ะ
ธุรกิจนี้เริ่มขึ้นมาได้ยังไงอะคะทั้งสามแบรนด์เลย
อ๋อก็เริ่มจากเออก้อยนะคะก็เป็น ผู้ก่อตั้งแบรนด์นี้ก็ได้มีโอกาสนะคะดีลกับแลบที่ต่างประเทศนะคะที่ฝรั่งเศสนะคะก็ได้เอ่อสูตรพิเศษของตัวน้ำค้างฝรั่งเศส product ตัวแรกนะคะ ได้สูตรมาจากแลบจากฝรั่งเศสได้ Made Under License France นะคะพร้อมกับเอ่อเป็นสินค้าออร์แกนิกได้สัญลักษณ์ IncoCert มาด้วยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ของโลกเครื่องสำอางออนไลน์ในไทยยังไม่มีนะเราก็เลย ตัดสินใจนะคะทำแบรนด์นี้นะคะก็ประสบความสำเร็จมากๆนะคะก็หมดไปเอ่อเกือบหนึ่งแสนขวดนะคะภายในหนึ่งปีนะคะก็เลยได้จัดงานขอบคุณลูกค้าแม่ทีมและ partner ค่ะ
feedback หนึ่งปีนี้ถือว่าดีเลยใช่ไหมคะ
ก็ดีมากๆเลย
ดีนะ
แล้วในอนาคตจะมีแบบมีแบรนด์อื่นแบบเขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาไหมคะ
อ่ะเดี๋ยว
มีนะมีแน่นอน
พลอยอ่ะเดี๋ยวขอให้อนุญาตให้บอสพลอยเป็นคนได้แชร์ให้ฟังบ้าง
อ่ะ ก็อย่างตัวแรกของเราที่บอสก้อยพูดไปคือน้ำค้างฝรั่งเศส วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวตัวที่สองของเราก็คือ Jolasun ในอนาคตก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาแน่นอนค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าในตลาดอะมันมีผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่อนข้างเยอะของเรามีจุดแข็งอะไรบ้างอะคะ
งั้นเอาถึงตัวของ Jolasun ก่อนนะคะ Jolasun ของเราเป็นวิตามินกินกันแดดนะคะ แต่กินกันแดดอย่างเดียวไม่พอยังรักษาฝ้า แล้วก็กินบำรุงตอนกลางคืนได้ด้วย ฉะนั้นกินอย่างเดียวได้สามเด้ง เพราะว่าแดดสมัยนี้แรงมาก ทาอย่างเดียวไม่พอต้องกินนะคะ แล้วของเราเนี่ยสารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ทับทิมของเราที่ที่เป็นตัวสารสกัดเนี่ยก็คือ เป็นทับทิมที่ปลูกที่สเปน ส่งไปสกัดที่ฝรั่งเศส ฉะนั้นมันพิเศษมากๆเลยค่ะ
ก็คือของทุกอย่างนำเข้าหมดเลย
นำเข้าหมดมีใบ cer รับรองทุกตัวค่ะ
ก็คือในอนาคตจะมีแบบแผนพัฒนาธุรกิจยังไงบ้างอะคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้บทกันอ่ะ
โอเคแผนพัฒนาธุรกิจของเรานะคะ ก็คือนอกจากเราเนี่ยทำแบรนด์ของเรา success แล้วนะคะ เราก็อยากมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าความสำเร็จส่งต่อความสำเร็จได้นะคะ ก็คือ เออก้อยเนี่ยก็นอกจากทำแบรนด์ตัวเองแล้วนะคะ เราก็จะมี แบรนด์ partner นะคะที่โอเคแบบว่ามองเห็นเรา เล็งเห็นว่าก้อยเนี่ยนอกจากมีแบรนด์แล้วเราก็มีฐานผลิตเป็นของตัวเองใช่ไหมคะเออนี่คือจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของเรานะคะ เราก็ ทำอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมาเพื่อรับดูแลทำการตลาดให้กับแบรนด์ partner ที่ผลิตภายใต้โรงงานเรานะคะ ภายใต้บริษัทสยามมาร์เก็ตติ้งคอร์ปอเรชั่นนะคะซึ่งเราจะรับดูแลและทำการตลาดให้แบรนด์ partner ที่จะมาจอยกับทางเรานะเพราะตอนนี้ก้อยมองว่า เดินคนเดียวไปได้ไกลนะคะแต่ว่าเอ้ยไปได้ไวแต่ว่าเดินจะไปให้ไกลต้องไปด้วยกันนะคะก็คือตอนนี้เราต้องมาฟอร์มทีมกันซึ่งเราก็มองว่าใครที่มองเห็นถึงโอกาสนี้นะคะก็มา join partner กับเราได้ผลิตกับเราก็ให้เราดูแลทำการตลาดให้แล้วเราก็จะสร้างแบรนด์ success แบบที่แบรนด์ที่เราทำมาสามแบรนด์
ใช่ค่ะ
เออเราทำแบรนด์มาสามแบรนด์นี้เราก็ทำเพื่อเป็นโมเดลต้นแบบให้กับลูกค้าที่สนใจอยากจะผลิตสินค้าหรือถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่กล้าที่จะลงทุนผลิตเพราะการผลิตสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องลงทุนหลักแสนหรือหลักล้านถูกไหมคะถ้าจะได้สินค้าดีๆและการตลาดปังๆถูกไหมคะแต่ถ้าคุณยังไม่มีทุนถึงขนาดนั้นถ้าคุณมีแค่หลักพันหลักหมื่นก็มา
ใช่
join เป็น partner แม่ทีมของแบรนด์โรเซ่ Jolasun มาลาสมากับเราได้นะคะคุณจะมายังไงเราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบ้านน้ำค้างฝรั่งเศสเราได้เลย นะคะประมาณนี้
วันนี้ขอฝากผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
โอเคเดี๋ยวก้อยฝากโปรโมชั่น
อ่ะเดี๋ยวให้ก้อยฝากโรเซ่
แล้วอ่ะก็เดี๋ยวก้อยฝากโปรโมโรเซ่กับโปรโมชั่นเดี๋ยวเดี๋ยวพลอยฝากอีกตัวหนึ่งก็คือเดี๋ยวก้อยฝากตัวผลิตภัณฑ์น้ำค้างฝรั่งเศสที่ครบรอบหนึ่งปีนะคะซึ่งโอเคแบบว่าจุดแข็งของเราอย่างที่บอกนะคะเป็น
เออ
cleansing water นะคะที่สามารถเป็นได้ถึง five in one นะคะเป็นทั้ง cleansing น้ำตบ toner แถมยังเป็นมาสก์ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าอยากรู้ข้อมูลละเอียดยังไงเนี่ยลองเข้าไปที่เพจนะคะ Rosee Paris นะคะได้เลยนะคะแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะสั่งซื้อได้เลยแล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ เพียงห้าร้อยขวดเท่านั้นนะก็สามารถบินทริปเกาหลีไปกับบ้านน้ำค้างฝรั่งเศสเราแล้วนะคะเดี๋ยวต้นปีหน้านะคะเราจะมีทริปบินไปเกาหลีนะคะก็จะพาไปเยี่ยมชมโรงงาน partner เราที่เกาหลีด้วยนะคะประมาณนี้ค่ะ
อ่าแล้วของพลอยต้องฝากในตัว Jolasun นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น สอง กล่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่มีกำหนดนะคะ และคะแนนเนี่ยไปรวมกับ ตัวน้ำค้างฝรั่งเศสได้นะคะ ก็คือไปเกาหลีได้เหมือนกัน โอเคค่ะ
โอเคค่ะ